Magnificent Seven นะครับก็เริ่มทยอยประกาศงบแล้วนะฮะก็หลังจาก Google ออกไปคราวนี้ก็มาถึงคิว Tesla บ้างครับซึ่งปรากฏว่างบต้องบอกว่าแอบผิดหวังนะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันก่อนเขาบอกว่าตอนนี้ช่วงของafter hour market นะครับราคาหุ้น Tesla ลงไปต่อละอีก 4% นะเดี๋ยวมาดูโค้ชบาสกันว่าในมุมของ Tesla เป็นยังไงกันบ้างนะฮะรู้สวัสดิ์ครับบาส
สวัสดีครับน้าแดงครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ Tesla ผมว่าน่าจะเป็น sideway มากกว่านะครับคือฟื้นตัวขึ้นมานะครับในระยะสั้นแต่ว่ายังเบรกไม่ได้นะครับยังไม่สามารถขึ้นทำ high ใหม่ของรอบได้ดังนั้นเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาก็เป็นจังหวะในการ take profit เล่นรอบนะครับรอจังหวะย่อตัวค่อยซื้อใหม่ครั้งหนึ่งนะครับแนวรับด้านล่างอยู่บริเวณประมาณ300เหรียญนะครับ
ซึ่งงบของ Tesla นะครับต้องออกมาต้องบอกว่าผิดหวังอีกแล้วครับท่านนะคือเขาบอกว่ารอบนี้กำไรออกมานะครับถ้าเป็นกำไรต่อหุ้นนะอยู่ที่40 เซนต์นะครับซึ่งตลาดคาดไว้42เซนต์นะก็ต่ำกว่าคาดไปประมาณสัก 5% นะครับแต่ว่า point ของ Tesla คือมันเป็นการผิดคาดนะครับติดต่อกัน2ไตรมาสแล้วนะไม่ใช่ไตรมาสแรกนะคือมิสกันมา2ไตรมาสติดๆแล้วนะครับไตรมาสนี้ก็ต่ำกว่าตลาดคาดไป 5% นะครับซึ่งประเด็นหลักเนี่ยมีประเด็นลบอยู่สัก2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือยอดส่งมอบรถยนต์น่ะก็ถือว่าถ้าเทียบ year on year เทียบกับปีที่แล้วนะก็ลดลงนะครับ 14% เทียบกับปีที่แล้วนะครับไตรมาสนี้นะส่งมอบรถไป 384,000 คันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบ Q on Q คือเทียบกับไตรมาสก่อนหน้ามันดูดีขึ้นนะมันเพิ่มขึ้น 14% จากไตรมาสก่อนเพราะว่าเขามีการออก Tesla Model Y ที่เป็นเวอร์ชั่นเหมือนกับ minor change อะไรมันนะเรียกว่า refresh version นะก็ช่วยเร่งเรื่องของยอด ส่งรอบรถยนต์รายไตรมาสได้นะครับแต่ถ้าเกิดเทียบเป็นปีต่อปีเนี่ยยังติดลบอยู่ 14% และที่สำคัญคือถ้าไปเทียบกับคู่แข่งของเขาอย่างตัวของ BYD นะถ้าเราเอา BYD ที่เป็นรถแบตเตอรี่เพียวๆนะเทียบกับ Tesla ที่เป็นแบตเตอรี่นะปรากฏว่า BYD เนี่ยไตรมาสนี้ส่งไป 660,000 คันไง ก็กลายเป็นว่า Tesla รอบไตรมาสเนี่ยแพ้ BYD แบบเด็ดขาดสะบั้นเลยนะ อันนี้ก็เลยทำให้ตลาดก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องที่2ก็คือเรื่องของรายได้จาก Carbon credit นะครับก็มี ภาพที่หดตัวลงนะครับก็เป็นตัวที่ทำให้ งบในรอบนี้แหละถือว่าต่ำกว่าตลาดคาดไว้นะฮะแต่ว่าหลังจากประกาศงบแล้วนะสิ่งที่ตลาด โอเคงบ 5% เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เยอะมากนะต่ำคาดนะแต่ว่า point ก็คือว่า Elon Musk เนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลต่อว่าเขายอมรับว่านะใน 2-3 ไตรมาสข้างหน้าไม่ใช่ 2-3 เดือนนะ 2-3 ไตรมาสข้างหน้านะเขาใช้คำว่า ไม่ง่ายมีเรียกว่าขวากหนามเต็มไปหมดเลยนะครับก็เขาก็ยอมรับว่าเหนื่อยนะใน 2-3 ไตรมาสข้างหน้านะตลาดก็เฮ้ยโหขนาดอีลอน มัสก์ยังเสียวเลยนะครับแต่เขาก็ยืนยันว่าเขายังคงเดินเกมต่อไปนะเขากำลังจะออกรถไฟฟ้ารุ่นประหยัด ครับก็คันหนึ่งอยู่ประมาณสัก 25,000 เหรียญนะครับก็ประมาณสัก 800,000 กว่าบาทก็จะเล่นรุ่นเรียกว่าจับต้องได้แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าอีลอน มัสก์ช้าไปแล้วนะจีนเขาเล่นรุ่นนี้ไปนานแล้วเนี่ยอันเนี้ยมาช้านะครับก็อาจจะเสียเปรียบเขาหน่อยส่วนเรื่องของ Robo Taxi ก็ยืนยันว่าจะทำต่อนะก็ต้องคงต้องใช้เวลานะครับซึ่งต้องบอกว่าในภาพรวมเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ในตลาดก็ดูไม่ค่อย happy กับงบรอบนี้เท่าไหร่นะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการปรับประมาณการลงผมเข้าไปดูล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับตัวของ forward PE 12 เดือนข้างหน้าของ Tesla เนี่ยต้องบอกว่ายังสูงมากนะอยู่ที่ 145 เท่านะก็ไม่ใช่หุ้นสำหรับการลงทุนอ่ะเป็นหุ้นของการเก็งกำไรของการเบสซะมากกว่าว่าจะสามารถขับเคลื่อนสิ่งใหม่ๆบนโลกใบนี้ได้หรือเปล่าทั้งเรื่องของ Robo Taxi นะครับอะไรต่างๆนะครับคือถ้าเกิดขับเคลื่อนได้นะ PE มันก็จะลงมากำไรมันก็จะโตไงแต่ประเด็นคือปัญหาวันนี้คือกำไรยังต่ำคาดอยู่นะครับเพราะงั้นผมว่าการยืนระดับ PE สูงๆแบบเนี้ยไม่น่าจะไหวนะก็ไม่แนะนำนะสำหรับใครที่จะลงทุนผมว่ามีหุ้นตัวอื่นที่ลงทุนง่ายกว่านี้นะvaluation ไม่ได้แพงแล้วก็สมเหตุสมผลกว่านี้ตัวเนี้ยแหมมันมาด้วยธีมแล้วก็มันมีคู่แข่งที่เรียกว่า สมน้ำสมเนื้อนะอย่าง BYD ก็อาจจะไม่ง่ายนะสำหรับตัวของ Tesla นะเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบนะครับ